สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
今日は何をしよう。迷っちゃうね。ね。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเกม My Hero Ultra Impact กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับของเกม My Hero ให้กับเพื่อนๆกันครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวสารอัปเดตมาเยอะเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงข่าวสารเนี่ยมันมาตั้งแต่วันที่ 9 แล้วนะ แล้วผมก็ยังไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ เพิ่งจะมีเวลามาทำคลิปนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไล่อัปเดตทุกอย่างครับให้ครบเลย รวมไปถึงตู้กาชาใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับตู้กาชาที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับ มันก็จะเป็นสีสุดท้ายของซีรีส์ Pick Up ตัวละครเฉพาะสายแล้วนะครับ ก็จะเป็นสายสีเขียวหรือว่าสาย INT นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสายสีเขียวนี้นะครับมีตัวละครอะไรน่าสนใจบ้าง เราเนี่ยควรจะเปิดหาหรือเปล่าหรือว่าควรจะดองเพชรดีนะครับ โอเคครับมาก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูข่าวสารอัปเดตกันก่อนเลยดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับ เรื่องแรกนะครับก็จะเป็น UR Memory ใหม่นะครับจากร้านค้า Gear Shop นะ ซึ่งร้านค้า Gear Shop นี้นะครับจะมี UR Memory ถูกเพิ่มเข้ามาถึง 2 ใบเลยเพื่อนๆร้านแรกเนี่ยก็จะเป็นร้านของ VE Tower Medal นะครับส่วนร้านที่2เนี่ยจะเป็นร้านของ UA Medal หรือว่าเหรียญจากด่าน USJ นะครับการ์ดระดับ UR ใบใหม่นะครับใบแรกเนี่ยก็จะเป็น That's All นะครับก็สำหรับความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับ That's All จะสามารถเพิ่มความแรง skill ได้ 35%ถ้าใส่โดยฮีโร่นะครับ นอกจากนี้ 1 ครั้งต่อการต่อสู้ยังสามารถมอบความสามารถในการหลบนะครับ 2 ครั้ง ถ้าเราติด debuff ลดเกราะนะครับ ก็สำหรับการ์ดใบนี้นะครับบอกเลยว่าเอาจริงความสามารถมันค่อนข้างดีนะ เพราะมันเพิ่มความแรงนะครับ 35%เลย แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยมันได้ buff เอาจริงเป็นหนึ่งใน buff ที่โกงที่สุดก็ว่าได้นะ มันก็คือ buff หลบนะครับ เพราะว่าไอ้ความสามารถหลบเนี่ยมันสามารถหลบท่าไม้ตายด้วยนะเพื่อนๆ แต่ข้อเสียของการ์ดใบนี้นะครับเงื่อนไขมันค่อนข้างทำยากครับ เพราะว่าไอ้ buff หลบที่เราจะได้นะครับมันต้องติดสถานะลดเกราะเท่านั้นนะถึงจะได้นะครับ ถ้าเกิดเราไปเจอศัตรูที่ไม่มีความสามารถลดเกราะเนี่ยไอ้ความสามารถหลบหลีก2ครั้งตรงนี้มันก็จะหายไปเลยนะ เพราะฉะนั้นเอาจริงสำหรับการ์ดใบนี้นะครับผมคิดว่ามันค่อนข้างเฉพาะทางนะ ไม่ควรจะแลกมาใช้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่มี เหรียญ USJ เหลือๆนะครับ ก็สำหรับร้าน UA High อันนี้นะครับ ผมแนะนำว่าใบที่ควรแลกที่สุดเนี่ยจะเป็น Just As Told นะครับใบนี้นะ มันใช้ได้ครอบคลุมสุดแล้วครับ ใช้ง่ายมากเพื่อนๆ สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ 25%ถ้าใส่โดยนักเรียน UA นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม speed อีก 25%ถ้าเกิดมีอาจารย์ UA อยู่ในทีมนะครับ ส่วนใบอันดับที่2นะครับของร้านนี้เนี่ยก็จะเป็นใบนี้เพื่อนๆ ที่ควรจะแลกไว้นะครับ อันนี้ผมกดดูไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวให้ดูในกระเป๋าผมแล้วกัน ก็นี่ครับจะเป็นใบนี้นะสำหรับความสามารถนะครับสามารถเพิ่ม crit rate ได้ 30% นะครับถ้าใส่โดยฮีโร่นะครับแล้วก็ยังสามารถเพิ่มความแรง skill ได้อีก 30% ถ้าใส่โดยอาจารย์ UA High นะครับซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่เน้นลงหอคอย VE Tower นะครับต้องการ ไต่อันดับเนี่ยผมแนะนำให้แลกมาก่อนเลยนะใบนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นสาย PVP เนี่ยก็ไปแลกใบก่อนหน้านี้นะ Just as Told นะครับการ์ดของน้องชินโซกับอาจารย์ aisawa นะส่วนอีกใบหนึ่งนะครับก็จะอยู่ในร้าน VE Tower นะครับสำหรับความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับมันก็จะเป็นการ์ด support ของเผ่าวายไลน์นะครับวิลแลนนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นของฝั่งฮีโร่ไปแล้วนะครับสำหรับความสามารถนะครับก็จะสามารถเพิ่มความแรงของท่าไม้ตายได้ 25% นะครับทุกครั้งที่เราทำ chain combo สำเร็จนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถ stack ได้ทั้งหมด 4 ครั้งนอกจากนี้ก็ยังสามารถเพิ่มพลังชีวิตให้ตัวละครที่ใส่อีก 25% ถ้ามีเผ่าวายร้ายอยู่ในทีมนะครับก็สำหรับการ์ดใบนี้นะครับเอาจริงมัน คือมันก็ดีนะแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยมันใช้งานค่อนข้างยากนะครับถ้าเราจะจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆไปใส่การ์ดที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาเลยจะดีกว่านะไม่ต้องมานั่งทำ chain combo ให้ติดนะคือได้ stat มาแต่เริ่มเลยนะครับแต่สำหรับคนที่เล่นเผ่าวายไลน์นะครับอยากจะลองแลกมาใช้เนี่ยเอาจริงมันก็ใช้งานได้นะครับก็สำหรับหอคอย VE Tower นะครับไอ้ Memory ระดับ UR เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเฉพาะทางทั้งหมดเลยนะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเก็บแต้มนะครับมาแลกพวก all might ตั๋วเปิดกาชานะครับเศษ all might เหลืองแล้วก็นี่ครับ Limit Break UR นะครับพวกนี้ก่อนให้ครบจะดีกว่านะแล้วถ้าเหลือเนี่ยค่อยมาแลก Memory 3 ใบนี้นะครับอัปเดตต่อมานะครับจะเป็น Challenge ของหอคอย VE อันใหม่นะครับ The Hidden Stage นะครับหรือว่า Stage ของน้องโทกะนะก็จะเป็น Tower Challenge ประจำเดือนนี้นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามานะซึ่งของรางวัลนะครับแน่นอนมันก็จะคล้ายๆแบบเดิมเลยครับมันจะมีเศษตัวละครระดับ SR นะครับรอบนี้ก็จะเป็นดาบินะแล้วก็มีเพชรนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นไอเทมหลักที่ทำให้เราเนี่ยมาลงหอคอยเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยสำหรับเศษตัวละคร UR ในรอบนี้นะครับก็จะเป็นของน้องโมโมะสีฟ้านะครับก็มีเศษรวมทั้งหมด100เศษครับเพราะฉะนั้นใครที่เล่นโมโมะเป็นหลักนะครับพลาดไม่ได้นะหอคอยนี้เนี่ยมาเคลียร์ให้ครบ12ชั้นด้วยนะครับเป็นอย่างน้อยนะเอาจริงแถบชั้น13ไปด้วยก็ได้ส่วนชั้น14 15เนี่ยก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะท้าทายนะครับก็มาเล่นเพิ่มให้ถึงแล้วกันแล้วก็สุดท้ายครับกาชาใหม่นะครับตัวละครสาย INT สีเขียว Pick Up Recruit นะครับก็สำหรับตู้นี้นะครับอย่างที่บอกไปมันจะเป็นตู้สุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะซึ่งหลังจากที่หมด Pick Up สีเขียวไปเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะวนมาอีกเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยมันอัปเดตมาทีเดียว5สีติดกันเลยนะแต่เอาจริงอนาคตนะครับ Pick Up ตามสีเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะมีมาเรื่อยๆทุกเดือนนะและสำหรับตู้สีเขียวนี้นะครับต้องบอกว่ามีตัวละครน่าสนใจถือว่าเยอะทีเดียวครับก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าตู้นี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับควรจะเปิดหามากน้อยขนาดไหนนะก็นี่เลยครับตู้สีเขียวนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขาดตัวละครสีเขียวนะเอาจริงตู้นี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างหวังพึ่งได้นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือตู้นี้เนี่ยมันจะอยู่จนถึงวันที่ 16 นะครับประมาณ 1 อาทิตย์นะ ซึ่งในระหว่างนี้นะครับอันนี้ผมเตือนเพื่อนๆก่อนเลยนะ ในวันที่ 12 นะครับอีกเพียงแค่ 2 วันเนี่ยตู้ตัวละครใหม่นะครับอีเวนต์ใหม่โมโมชิลิเดอร์เนี่ยก็จะเข้าเกมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะเปิดหาตู้อะไรนะครับ แนะนำว่าคิดดีๆนะ และอีก 1 เดือนให้หลังนะครับ ต่อจากนี้ประมาณ 1 เดือนนิดๆนะ Anniversary มันก็จะมาแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรี ผมแนะนำให้ข้ามให้หมดเลยนะครับ ไปรอตู้ Anniversary นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เติมนิดหน่อยหรือว่าใครที่เพิ่งมาเล่นนะครับ ตัวละครยังไม่เยอะ อยากจะเปิดหาตัวละครเอามาเล่นเพิ่มเติมเนี่ย ก็ลองชั่งใจดูดีๆนะครับว่าจะเปิดตู้ไหนดีนะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลของตู้สีเขียวหน่อยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับตู้นี้นะครับแน่นอนโอกาสเนี่ยเหมือนเดิมนะทุกตู้ UR ตัวละครจะอยู่ที่ 2% Memory ก็อยู่ที่ 2%นะครับแต่ว่าจุดเด่นของตู้นี้ก็คือ ตัวละครระดับ UR นะครับทุกตัวเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวหมดเลยครับเพราะฉะนั้นใครที่ขาดตัวละครสีเขียวในทีมนะครับเปิดตู้นี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะส่วนตัวละคร pick up ในรอบนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับตัวแรกมิโดริยะสีเขียวนะครับสำหรับ degu เขียวเนี่ยก็ เอาจริงมันถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีที่สุดนะสำหรับสายสีเขียวนะครับถ้าให้คะแนนเนี่ย tier สูงสุดที่ SS นะครับผมให้อยู่ rank A นะ แล้วก็ต่อมานะครับโอชาโกจังนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครสาย heal สาย support นะครับที่มี skill ค่อนข้างป่วนระดับหนึ่งเลยเพราะว่าถ้า heal หมู่ของน้องเนี่ยนอกจาก heal แล้วนะครับยังมีความสามารถในการทำให้ทีมหลบหลีกได้ทุกคนนะครับ1ครั้งด้วยนะแต่ข้อเสียของโอชาโกจังก็คือ cooldown ท่านี้มันนานมากเพื่อนๆมันนานถึง7 turn เลยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะใช้ได้ fight เดียวต่อการต่อสู้มั้งน้องก็น่าจะยืนไม่ไหวแล้วนะครับแล้วยิ่งช่วงหลังเนี่ยตัวละครสาย support นะครับก็ออกมาเยอะขึ้นนะทั้ง nejiro นะครับแล้วก็ตู้ต่อไปก็จะมีโมโมะสีแดงมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับความนิยมของน้องเนี่ยมันก็เลย drop ลงด้วยนะโอชาโกะตัวนี้นะครับผมให้อยู่มากกว่า degu หน่อยแล้วกันเป็น A บวกนะครับ ก็ต่อมานะครับตัวที่ 3 ของตู้นะครับก็คือโทโดโรกิโชโตะสีเขียวนะครับสำหรับโทโดโรกิตัวนี้นะเพื่อนๆถ้าให้คะแนนเนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ tier สูงสุดเลยครับ tier SS นะเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามันครบเครื่องมากๆนะครับทั้ง damage แล้วก็สถานะผิดปกตินะครับซึ่งแน่นอนครบเครื่องขนาดนี้นะครับไปได้ทุกโหมดเพื่อนๆทั้ง PVP PVE นะครับหอคอย VE Tower เนี่ยโชโตะตัวนี้นะครับไปได้หมดเลยนะสีเขียวนะ โอเคต่อมานะครับตัวที่4นะครับสำหรับตัวที่4เนี่ยก็จะเป็นน้อง nejiro ฮาโดะนะครับเป็นตัวละครจากอีเวนต์แรกของเซิร์ฟ Global เลยนะครับสำหรับน้อง nejiro ตัวนี้นะครับก็สำหรับน้อง nejiro ตัวนี้นะครับคะแนนเนี่ยก็อยู่ tier SS เหมือนกันนะสำหรับผมนะครับเพราะว่า nejiro ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็น healer ที่ครบเครื่องมากๆเพื่อนๆเพราะถ้า heal นะครับมันไม่ได้มีเพียงแค่ action skill ท่าเดียวไงถ้าไม้ตายก็สามารถ heal ได้นะครับแต่ว่าจะเป็นแบบ regen รวมไปถึง auto skill ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามาเทียบกับตัวละครตัวอื่นสาย heal นะครับบอกเลยว่าตัวละครตัวอื่นเนี่ยมันมี heal ก็จริงแต่ว่ามัน มันมีส่วนมากมันจะมีเพียงแค่ท่าเดียวครับทำให้เวลาใช้งานจริงเนี่ย มันจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยช็อตนี้อยากได้เลือดเพิ่มเนี่ยมันก็ไม่มีช่วยแล้วไงถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วอะไรแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้น nejiro ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็น healer นะครับที่น่าจะดีสุดในเกมตอนนี้แล้วนะ ก็สำหรับสีเขียวนะครับผ่านมาแค่4ตัวเนี่ย top tier มา2แล้วนะครับต่อมานะครับตัวที่5ครับชินโซคุงนะครับสำหรับชินโซเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมคิดว่าเก่งมากๆสำหรับคนที่ต้องการทำคะแนนหอคอย VE Tower นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่เหมาะกับ PVP นะก็ถ้าให้คะแนนนะครับสำหรับคะแนนลงหอคอย VE Tower นะผมให้อยู่ Tier S นะครับสำหรับชินโซคุงตัวนี้นะและอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถือว่าเด็ดมากๆนะก็คือ hawk ครับก็สำหรับ hawk ตัวนี้นะครับแน่นอนคอนเทนต์หลักนะครับของเขาเนี่ยก็จะเป็น PVP นะครับซึ่งถ้าให้คะแนนนะครับ ผมให้อยู่ S บวกนะสำหรับ hawk ตัวนี้นะเพราะว่าความสามารถที่ผมคิดว่ามันน่ารำคาญเนี่ยก็คือ auto skill ของ hawk นะครับ The Man Who a bit too fast นะครับความสามารถนี้นะครับจะมอบหลบให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ1ครั้งต่อการต่อสู้ได้นะครับถ้าเกิดเขาอยู่ในสนามนะถึงแม้ว่า hawk จะกระโดดมาทีหลังนะครับนั่นหมายความว่า hawk ตัวนี้นะครับมันอยู่ได้ทุก position เลยเพื่อนๆไม่ว่าจะอยู่3ตัวหน้าหรือว่าจะอยู่2ตัวหลังนะครับก็ ability นี้เนี่ยมันสามารถทำงานได้ตลอดนะครับยิ่งถ้าเราเอา hawk มายืนหน้านะครับแล้วก็สามารถยืนได้จนจบนะครับมันยิ่งคุ้มค่านะเพราะว่าถ้าตัวหลังโดดมานะครับมันก็ได้ buff หลบด้วยนะครับสำหรับ hawk ตัวนี้นะที่สำคัญ skill action ของ hawk นะครับทั้ง2ท่าเนี่ยไม่ได้เบาๆนะครับแรงมากๆเลยนะและตัวสุดท้ายในตู้นะครับน้อง โทกะนะครับโทกะสีเขียวนะก็สำหรับโทกะตัวนี้นะครับเอาจริง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับแน่นอนจุดเด่นของน้องโทกะนะครับก็คือฆ่านักเรียน UA Student นะครับนั่นหมายความว่าโทกะตัวนี้นะครับสามารถเอาไปฆ่าตัวละครนักเรียน UA สายสีฟ้าได้ดีมากๆนะครับแต่ด้วยจุดเด่นนี้แหละทำให้มันใช้งานค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ไปเจอตัวละครนักเรียนสายสีฟ้าเนี่ยเอาจริงน้องโทกะเนี่ยมันก็จะแสดงประสิทธิภาพได้ไม่ดีมากนะครับซึ่งแน่นอนลงหอคอย BE Tower เนี่ยก็เหมือนกันนะครับถ้าเราไม่เจอนักเรียนเนี่ยมันก็จะไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่ก็ยังดีอยู่เพื่อนๆเพราะว่าโทกะเนี่ย มันมี skill ที่เกี่ยวข้องกับอัตรา critical อยู่นะครับทำให้ลงหอคอย BE Tower ตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นจุดที่ได้คะแนนเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญ Action Skill ของน้องนะครับทั้งสองท่าเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดออกได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโทกะตัวนี้นะครับถ้าผมให้คะแนนเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ A บวกหรือว่า S นะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นคะแนนของตู้ตัวละครสีเขียวสำหรับวันนี้นะ
受け取れるものがあるみたい。あれ？もう見た？
โอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลข่าวสารที่อัปเดตให้กับเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่จะเปิดตู้กาชานะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งตัดสินใจดีๆนะว่าจะเปิดตู้ไหนนะครับก็สำหรับตู้ตัวละครสายสีเขียวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปนะครับเป็นคลิปแยกมาเปิดกาชานะจริงๆผมก็ไม่อยากเปิดหรอกเพื่อนๆ คืออยากจะเอาเพชรไปเปิดตัวละครใหม่มากกว่านะ แต่ว่าตัวละครสีเขียวใน ID ผมนะครับ มันไม่มีเลยเพื่อนๆ มีแค่น้อง nejiro นะครับกับ degu นะ ตัวละคร top tier อย่าง hawk นะครับโทโดโรกิเขียว เป็นตัวที่ผมอยากได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็เลยจะมาขอเสี่ยงดวงเปิดตู้นี้สักหน่อยแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกใหม่ทีนึงนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆของเกม My Hero Ultra Impact นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไปได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。